I wanna tell you that I'm feeling closer.
โอ้ย จับหูอีกแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Gays Market Thailand นะคะ หรือว่าตลาดนัดเกย์ เล่าการตลาดผ่านผู้ชายใน อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะ แล้วก็พยายามจะมาไลฟ์กึ่งกึ่งไลฟ์นั่นแหละ ก็คืออัดวันนี้แล้วก็ตัดต่อลงใส่โลโก้นู่นนี่นั่นอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พยายามอัพขึ้นเลยนะ มันก็เหมือนไลฟ์แหละ ค่อนข้างเหมือนไลฟ์เลยนะคะ วันที่ สิบสาม วันนี้เราก็คิดเอาไว้แล้วล่ะว่าจะพูดเรื่องอะไร พอดีมันมีประเด็นที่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 เข้ามาพอดี จะพูดถึงเรื่องจิตวิจิตวิทยา ผู้บริโภค เพราะถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญในการทำการตลาดนะคะ ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรนะ มันไม่ใช่ consumer behavior เนาะ มันเป็น มันเป็นเอาคำรวมๆดีกว่าว่าเป็นการเข้าใจเรื่องจิตวิทยาเรื่องของ consumer insight อ่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ทั้ง ทั้งเกี่ยวกับ เอ่อ ตัว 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 ตัวลูกค้าของเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับตัวพนักงานในองค์กรของเราด้วย เราก็ต้องเข้าใจรู้จักทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการผู้คนอย่างเงี้ย มันสำคัญ ยังไงเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ่อ subscribe ห้อง ห้อง ห้องเรา เอ่อ channel เราด้วยนะคะ กลุ่มเรา ซึ่งมันมีทั้งเพจใน Facebook เราก็จะมี Line Official Account ชื่อว่า Six Pack Thailand นะคะ เว้ยเหมือนทัดหูเลย แล้วก็จะมีกลุ่ม มีเพจ มีกลุ่ม มี Youtube ช่อง Youtube แล้วก็มี Line แอด ที่จะพยายามให้เป็นเครือข่ายของ เอ่อ ตลาดนัดเกย์นะคะ ส่วนเรื่องของตลาดน้ำชายนี่เรา เอ่อ มันเป็น Line Openchat นะ สมัยก่อนเวลาใครมาโพสต์ขยะหรือโพสต์บ้าๆบอๆพูดนู่นนี่นั่นอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับค้าขายขายของเนี่ยนะ เราก็จะลบไปแต่เดี๋ยวนี้มันลบไม่ได้ มันเหมือนกลุ่มปกติก็เลยไม่ทำแหละ เปลี่ยนไป เอ่อ ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Line Official Account แล้วก็ เป็นพวก แชท มากกว่าส่วนตัว อย่างพวก Line หรือว่าพวก Telegram หรือพวก เอ่อ Message ใน Facebook พวกเนี้ยมันจะ แชทส่วนตัวแล้วก็ไม่มีปัญหา มันค่อนข้างจะ เน้นความเป็น privacy และ safety ได้ได้ดีกว่านะคะ ในเรื่องของจิตวิทยาในการในการดำเนินธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสปาชายที่ดูแลอยู่หรือว่าจะเป็นธุรกิจของลูกค้าลูกค้าอาจจะทำ เป็น คุณผู้ชมอ่ะหมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมอาจจะมีธุรกิจเล็กๆเป็น ร้านอาหาร หรืออาจจะทำธุรกิจ ส่งออก สินค้านู่นนี่อะไรต่างๆการที่เข้าใจ กลุ่มลูกค้าของเราหรือ target group ของเราเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญการทำความเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้ เรารู้ว่าเอ่อ target group ของเราเนี่ยต้องการอะไรยังไงนะคะอันนี้สำคัญมากเลย ดูจาก ดูจากนิสัยคนไทยเนี่ยบางที เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆเนี่ย มันอาจจะดี ในแง่ของการแบบว่า มีความ เป็นกันเองกับลูกค้าสนุกสนานแต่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 มันไม่ใช่ทุกคนต้องการความเป็นกันเองนะลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางทีลูกค้าเนี่ยต้องการความเป็น วี ไอ พี ความรู้สึก เราเป็นบุคคลพิเศษบุคคลสำคัญ เหมือนกันมันไม่ใช่แบบว่า จะเป็น แบบ ทั่วๆไปอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นวิธีวิธีการที่เราจะ service ลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ย เราก็อาจจะต้อง วิเคราะห์ให้ดีๆว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไร อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญนะคะ อย่างสมมติยกตัวอย่าง เอ่อ ร้านอาหาร พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางร้านสังเกตไหมว่าเขาจะมีวิธีการที่แบบ จิตวิทยาง่ายๆเลยสมมติเราไปเกฮาวอ่ะเขาจะเสิร์ฟขนมปังเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันได้มาเร็วแล้วเขาไม่ได้ทำขนมปัง ใส่เนยแบบง่อยๆเงือกๆหรือขอไปทีนะ วันนั้นพาแม่ไปกินอ่ะนานละ แม่ไม่ค่อยชอบกินอาหารฝรั่งหรอก แต่อยู่ๆไม่รู้วันนั้นอะไรยังไงแบบมัน อ๋อเราได้คูปองอะไรสักอย่างมามั้งเหมือนเหมือนเหมือนเราได้คูปองอ่ะแล้วก็บอกแม่บอกว่ามีความจำเป็นจะต้อง จะต้องกินร้านเนี้ยอยากกินก็เลยไปกินแล้วแล้วแล้วเขาก็ให้ไอ้ ไอ้ไอ้ขนมปังมาน่ะ เขามีจิตวิทยาเขารู้ว่าคนหิวอ่ะมันก็แบบกว่าจะทำแล้วโต๊ะมันเต็มอ่ะตอนนั้นมันยังไม่มีโควิดอ่ะนะ แทนที่เขาจะให้เรารอเฉยๆแล้วก็หิวเมามอยจนเหนื่อยน้ำลายแตกฟองแล้วก็ยังไม่มาสักอย่างอ่ะเขาก็มีออเดิร์ฟให้เราฟรีอ่ะเสิร์ฟ ขนมปังทันที แล้วก็เป็นขนมปังที่อุ่นมาร้อนอย่างดีเนยอย่างดี เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งแล้วที่เขาเข้าใจ ผู้บริโภคของเขาและ target group target group ของเขาว่ามาร้านอาหารเนี่ยคนก็คือต้องหิว แล้วก็มากิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรให้เขาได้แบบว่าเออขยับนู่นนี่ จุบจิบกินจุบจิบไปก่อนเนี่ย มันก็อาจจะช่วยบรรเทาการหิวแล้วมันก็โอเค มันก็ได้ความรู้สึกประทับใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เออ ร้านนี้แบบ มี service mind ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือค่อนข้าง เป็นตัวอย่างได้ มันมีหลายๆอย่าง อ่ะหรืออย่างร้านทำผมที่จิตจิตวิทยาดีๆเนี่ยที่มี insight เนี่ย สมมติว่าเราไปร้านทำผมอะ แล้วมันมีคิวต่ออยู่อะสังเกตไหมว่าเวลาทำผมมันจะชอบมีพวกหนังสือนิตยสาร คู่สร้างคู่สมหรือไม่ก็เป็นแพรวสุดหรือไม่ก็จะเป็น อะไรนะ พวกหนังสือ ผู้หญิงอะ ให้เขานั่งอ่านระหว่างรอเนี่ยคือมันเป็นจิตวิทยาเหมือนกันอย่างหนึ่งที่แบบว่าทำให้คนเพลิดเพลินและรู้สึกว่าการรอเนี่ยมันผ่านไปอย่างรวดเร็วเราสังเกตไหมว่าร้านทำผมผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่มีหรอกหนังสือแบบซีเรียสแบบ Marketeer Marketing เอ่ออะไร Marketing Up หรือว่าแบรนด์แบรนด์ แบรนด์เอจใช่ไหมแบรนด์เอจหรือพวกหนังสือเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยไม่มีหรือว่า วิเคราะห์หุ้นข่าวสารทางหุ้นอะไรคือมันจะมีลักษณะเฉพาะร้านหนังสือเข้าไปอ่ะ มันจะมีหนังสือให้อ่านที่แบบว่าค่อนข้างโอเคนี่คือร้านที่ค่อนข้าง เขาใส่ใจนะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยได้เห็น อาจจะไม่ไม่มี แต่ว่าอยากสมมติว่าเออเราชอบร้านร้านร้าน Coffee Bean by ดาวตรงตรงเอกมัยอ่ะไปกินมาตั้งนานนมแล้วจะเห็นเขาวางเลยหนังสือเป็นหนังสือที่เราชอบอ่านด้วยหนังสือแบบว่า กูเม่ของคือหนังสือต่างประเทศหมดเลยนะแล้วก็เป็นแบบพวก อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะพวก Leisure and and Cuisine หรือเปล่าหรือชื่อจำไม่ได้ Living and Cuisine หรือเปล่า หนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วคืออาหารการกินแล้วมันเป็นหนังสือแบบพวกเกี่ยวกับอาหารแล้วเราเคยเห็นเจ้าของร้านนะก็มาเปิดเปิดดู ดูเหมือนเขาหาแรงบันดาลใจจากพวก magazine ที่ ถ่ายรูปสวยๆแล้วมีเบเกอรี่แนะนำมีสูตรเออแบบมาธาสจวตอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร้านนะวางเรียงๆแล้วมันดูแบบ ดูดูดูเรา feel good นะที่ที่ที่ไปกินแล้วแบบแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ดูหนังสือในแบบเดียวกับที่เราดู ที่เราชอบอ่ะแล้วก็เปิดดูโอ้ยสวยงามแล้วอาหาร มาเสิร์ฟก็สวยงามน่ากินคือมันมีการบิวบรรยากาศมันมีการอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราสังเกตไหมอะว่า ความสวยงาม การตกแต่งหรือการสร้างบรรยากาศมันเป็นสิ่งสำคัญนะ การเลือกของนะเหมือนสมมติเราทำสปา ชายระดับพรีเมียมเนี่ยการเลือกของแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้แบบกลิ่นอย่างดีที่มันไม่แบบ เป็น aroma oil ถูกๆอ่ะ บางทีบางทีเราต้อง เราต้อง เอ่อ เลือกกลิ่นดีๆเหมือนกันนะเลือกกลิ่นแล้วก็ใช้แบรนด์ที่ดี กลิ่นที่บางทีมันมีความหมิ่นเหม่ ต่อ ต่อต่อต่อ คนจำนวนมาก จะพูดว่าไงดีคือกลิ่นกลางเนี่ยโอเคสมมติว่าเราใช้ลาเวนเดอร์ปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ลาเวนเดอร์ มันไม่เก๋ไงมันจะต้องแบบว่า เป็น French lemon ลาเวนเดอร์หรืออะไรที่ที่แบบว่ามีความเก๋ๆไกลๆแล้วกลิ่นมันจะพิเศษแล้วแพงแล้วหายาก แต่ถ้าสมมติว่ามันมันเราลองไปบางบางที่หรือเราเราเรา เราเห็นเราผ่านผ่านไปอ่ะ แล้วเราสังเกตอ่ะหรือเราเข้าไปลอง survey อ่ะ มันจะเป็นกลิ่นอะไรที่แบบ ไทยจ๋า มากๆเราสังเกตคือสมัยก่อนเราเราเลือกอโรมาเนี่ยใช้เป็นกลิ่นที่แบบ ไทยบ้างในบางครั้งอะ ขายไม่ขายไม่ค่อยดีไม่ไม่ค่อย ลูกค้าไม่ค่อยเลือกลูกค้าจะเลือกกลิ่นอะไรที่แบบ ทางยุโรปมากกว่าเป็นสปาทางยุโรปคือแบบพวกลาเวนเดอร์หรือแบบพวก กลิ่นหญ้าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเก๋ๆไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะ กลิ่นอย่างลีลาวดีอย่างเงี้ย อาจจะดูเลิศในสายตาเมืองนอกอะแต่เมืองไทยเนี่ยไม่โอ กลิ่นดอกแก้ว ถ้าดอกแก้วที่เราใช้เราใช้ดอกแก้วจีน ของของหานหานหรือทัน หานนะกระปุกกระปุกเตี้ยๆหานหานมากกว่าถ้าทันจะสูงหน่อย อย่างเงี้ยก็จะมีแบบมีกลิ่นเฉพาะที่มันดูแล้วแบบว่า เราต้องเข้าใจว่า target ของเราเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนยังไงเราจะเลือกใช้อารมณ์อโรมาแบบไหน แต่บางที่สมมุติว่าเราไปไม่ใช่สมมติอะจากประสบการณ์ที่เราเคยไปนวดมาแล้วมัน ใช้กลิ่นบ้ากลิ่นบออะไรก็ไม่รู้ว่ามัน ว้าย ไม่อยากพูดละคือเราเราเอาของเราไปเองดีกว่ามันอย่างเงี้ยนะคือของเรา ดูกลิ่นหอมกว่าแล้วแบบเออดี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 กว่าคือตรงเนี้ยมันมันช่วยในการสร้างบรรยากาศแล้วมันรู้สึกว่าดีผ่อนคลายแล้วมันแล้วกลิ่นมันมีความสุขแล้วเราก็ไปเจอแบบพวกเป็นอโรมาร้อนที่หัวหินเราไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้วเจออะ เขาเขาใช้ ถั่วเหลืองทำเป็นอโรมาร้อนนะ ไอ้น้ำละลายเนี่ยเอามานวดได้หลอดๆนะนวดหลังนวด แขนนวดมืออะไรเนี่ยได้เหมือนทำเป็นสปาร้อนได้จุดเทียนก็หอม แล้วก็จุดให้ลูกค้าระหว่างที่รอในแบบอ่ะ ก็จุดไว้ในห้องใช่ไหมห้องเขาเรียกว่า ห้องห้องอาบน้ำที่มี ที่มีอ่างอ่ะ แล้วก็หยดเอาของหารหยดสองสามหยดกินอะไรเก๋ๆอ่ะ แล้วแต่ให้เขาเลือกใช่ไหมแล้วก็หยดแล้วก็ก็อาบ รอแล้วก็แบบมีกลิ่นอย่างเงี้ยเก๋ๆเก๋จะตายแล้วจะตายชอบแบบคือมันต้องมีการสร้างบรรยากาศมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้แบบ การนวดมันรู้สึกผ่อนคลายและสบาย สบายตัวนะคะ มัน มันสำคัญ อะไรอีกอะในการที่เราจะต้องเข้าใจ ลูกค้าของเราอะ แหมเสียดายเนาะถ้ามันถ้ามันเป็นไลฟ์จริงๆอ่ะจะมีจะมีแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยที่เขาเป็นทำเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี อ่ะเขาก็จะแบบ ไลฟ์มาถามได้ว่าเออเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยเราจะ service ลูกค้ายังไงดีเรายังพอแนะนำได้ เอ๊ะร้านคนจีนสมัยก่อนเวลาเราเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะเสิร์ฟน้ำร้อนเลยไหมเขาเอาน้ำแข็งมาวางวางปุ๊บ มันมีความแบบใส่ใจในการเอาอันนั้นอย่างน้ำแข็งเปล่ามาวางก่อนแล้วจะแล้วก็มี ชากับอะไรชา จีนโถโบราณมันก็ดูขลังๆดีแล้วก็จะมาให้วางเออก็รินได้อะไรอย่างเงี้ยนะมัน มันจะมีวิธีการ service สินค้าอะไรดีอะสมมติขายอะไรขายเสื้อผ้าเหรอ เอ้ยขายเสื้อผ้าคุณต้องมีกระจกและห้องลองที่แบบเก๋ๆนะอันนี้พูดถึงในแง่ของ เอส เอ็ม อี แบบว่าร้านเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่แบบ เป็นผ้าคลุมอ่ะพี่ยืนตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้ากางให้บางบางคือมันต้องให้ ต้องเข้าใจว่าคนที่เขามาลองบางทีเขาก็จะแบบ มันจะลองดีไหมเดี๋ยวผ้า มันจะ มันจะไม่สะดวกหรือว่าฉันจะ ปิดลองอะไรยังไงไงคือคือนึกภาพออกมามันต้องมีวิธีการแบบ เออ มองอกเขาอกเราอะใจเขาใจเราว่าเราอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรเราเราก็ได้ service เขาได้ถูกแล้วเราก็จะ เริ่มเรียนรู้เองสิ่งนี้มันคือเป็นประสบการณ์แล้วมันจะสร้างโน้ตฮาวได้ว่าวิธีการที่ลูกค้ามาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเขาอยากได้แบบไหน อันนี้มัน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 ก็พูดไปถึงเรื่องของ ห้องน้ำนะเอ๊ะเร็วๆนี้เราไปเห็นป้ายที่ไหนนะบอก ร้านนี้ไม่มีห้องน้ำ service ดูตรงไหนนะจำไม่ได้แหละ ทำให้เราสะดุดตามากเลย ไม่มีบริการห้องน้ำค่ะไม่มีห้องน้ำค่ะร้านอะไรจำไม่ได้เหมือนร้านอาหาร คงจะมีคนเข้าไปขอเข้าห้องน้ำเยอะ ห้องน้ำนี้มันก็แบบ เป็นดาบสองคมนะ ถ้าจะมีก็ต้องมีให้ดีและสะอาด ร้านทำผมพี่เขาที่ที่เป็นคนที่แบบมี marketing mind เนี่ยมี service mind เนี่ย เขาทำห้องน้ำสะอาดมาก แล้วก็ใช้แบบน้ำยาดับกลิ่นเป็ดโปเปอร์อะไรของเขาเนี่ยกดชักโครกปุ๊บเป็นสีน้ำเงินดูแบบทุกอย่างสะอาดไม่มีกลิ่นเลย ดูแลห้องน้ำอย่างดีมาก ร้านอาหารก็เหมือนกัน แต่ทีนี้แบบ บางร้านต่างจังหวัดนะ ถ้าเกิดคุณคุณมีละคือถ้ามีแล้วมีให้ดี ถ้าถ้าอย่างนั้นจะมีเลยดีกว่า ไม่งั้นมัน มันหยะแหยงอะแล้วยิ่งทำอาหารเรื่อง hygienic ความสะอาดสุขอนามัยมันสำคัญ มัน represent ได้ว่าโอ้ยห้องน้ำเนี่ยโสโครกและและและการปรุงอาหารมันจะดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยสำคัญนี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาในการที่ ต้องคำนึงถึงใจเขาใจเรา ต้องพยายามทำตัวเหมือนเราเป็นลูกค้าเอง ลูกค้าอยากได้อะไร เราก็พยายามสนองสนองตอบแบบนั้น อันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาอย่างง่ายๆก่อนนะคะ เว้ยมันสิบหกนาทีแล้ว คงจะ ไม่อยากให้คลิปยาวไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา กว่าจะ render กว่าจะตัดต่อมันมันมันจะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้อง เอาประมาณนี้ก่อน ก็ติดตามคลิป ของช่องตลาดนัดเกย์นี้ได้ทุก week นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ พยายามที่จะ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆง่ายๆ สอนแบบ ชิลๆเบาๆสบายๆไม่เครียดกับมันมาก ไม่ได้ทำสลงสไลด์อะไร แต่เวลาบรรยายพิเศษไป บรรยายกับทางสมาคมสื่อหรือไปสอนตามมหาลัยเนี่ย จะแบบว่าทำเป็น presentation มีนู่นมีนี่อะไรลง เราว่าอย่างนั้นมัน มันต้องบรรยายอ่ะ แล้วพูดคุยมันไปอีกอีกมุมหนึ่ง อันนี้มันเหมือนเล่าสนุกสนุกเบาๆชิลๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็โอเคเท่านี้ก่อน แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามถึงณตอนนี้ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แชร์ความรู้ไปให้เพื่อนๆกัน แล้วก็หวังว่าธุรกิจของคุณจะได้ประโยชน์จากการ ฟังและติดตามช่องนี้ด้วย พบกันใหม่ใน อี พี หน้าไปแล้วนะคะ วันนี้อีหนูเฮงๆไม่อยู่ อยู่ข้างนอก เดี๋ยวมันมากวนร้องเลิ้งเลยอีก โอเค แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย